ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดยอุปกรณ์เน็ตเวิร์กจาก King ไอ ที เรื่องรับประกันตัวจริงต้อง Void King เท่านั้น สวัสดีครับพบกับการแนะนำผลิตภัณฑ์จาก
สวัสดีครับ
King ไอ ที วันนี้ผมอยู่กับพี่ต้าครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับพี่ต้าครับ
สวัสดีครับ ครับพี่หลาม
อ่าวันนี้มีผลิตภัณฑ์จาก Netgear โอ้นี่คือรุ่นอะไรครับ
ครับผม รุ่น อาร์ เอ เอ็กซ์ สี่สิบ ครับผม
อาร์ เอ เอ็กซ์ สี่สิบ
เป็นน้องใหม่ของ King ไอ ที เลย
ตัวใหม่ล่าสุด
ใช่ครับ เป็นมาตรฐาน Wi-Fi หก
Wi-Fi หกนี
ครับผม
่คุณผู้ชมอาจจะงง มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเปลี่ยนจาก Wi-Fi เอ็น เอ ซี อะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนเป็น
ครับ
Wi-Fi ห้า เอ ซี นี่คือ ห้าถ้าเป็นใหม่กว่า
ครับ
เอ ซี ก็คือ Wi-Fi หก
ครับ ใช่ครับผม
ก็คือตัวนี้แหละ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ นั่นเอง
ใช่ครับผม
อ่าโอ้ย
ตัวนี้เป็นน้องใหม่เลย
ใหม่มาก
น่าน่าจะเป็นจุดตัวเริ่มต้นของ เอ เอ็กซ์ เลย ที่จะรองรับ Wi-Fi ที่วิ่งประมาณ หนึ่งพัน เมกขึ้นไป
โอ้แสดงว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ย
ครับผม
เราก็จะต้องข้ามจาก เอ ซี มาใช้ เอ เอ็กซ์ กันแล้ว
เอ เอ็กซ์ ใช่ครับผม
จาก Wi-Fi ห้า ก็มาใช้ Wi-Fi หก กัน
ใช่ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อ
ครับ
ผลิตภัณฑ์เราเตอร์
ครับ
คุณก็ต้องรับรู้ด้วยนะครับว่านี่คือเทคโนโลยีของปีนี้แล้วมันเดินทางมาถึงแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
ถึงยุคเปลี่ยนผ่านอีกแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าสเปคตัวนี้มันจะสูงขึ้น
ไว ใช่ครับผม
เดี๋ยวนี้เน็ตบ้านเรานะหนึ่งกิกกันหมดแล้ว
ใช่ครับผม
หนึ่งพัน เมกแล้ว แล้วถ้าตัว bandwidth ของเราเตอร์มันไม่ support เกินหนึ่งกิก
ครับผม
เราก็จะไม่ได้ความเร็วเน็ตที่มันเต็มประสิทธิภาพ
ใช่ครับผม
ตัวนี้รองรับเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็น wireless ห้า กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยวิ่งอยู่ สองพันสี่ร้อย เมกะบิต per sec
นี่เป็นไงคุณผู้ชม
ครับผม
ห้า กิกะเฮิรตซ์วิ่งอยู่ สองพันสี่ร้อย เมก per sec
ใช่ครับส่วน สองจุดสี่ เนี่ยวิ่งอยู่ หกร้อย เลยครับผม
โอ้โห เอาไปใช้กับ สองจุดสี่ ธรรมดาเนี่ย มือถือที่ไม่รองรับเนี่ย ก็ได้ speed ที่สูงขึ้น
ใช่ครับผม
โอ้โห เจ๋งเลยนะครับ
แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อเนี่ยได้เป็นร้อยคนครับ
นี่ เดี๋ยวนี้พวกเราเตอร์แบบนี้เนี่ย พลังซี
ครับ
พี ยู กับแรมเนี่ยเขาประมวลผลได้แรงละ
แรงขึ้นครับผม
เขาสามารถ authent แล้วก็รองรับสมาชิกได้เป็นร้อยเครื่องเลย
ใช่ครับ ตัวนี้ครับพี่คือทำมาเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบ นี้เลยครับผม
อ๋ออย่างพวก ไอ โอ ที
ใช่ครับ
คือพอเรามี ห้าจี มี ไอ โอ ที ปุ๊บเนี่ย อุปกรณ์ในบ้านมันจะมีจำนวนชิ้นเยอะมาก
ใช่ใช่ครับผม
แล้วทุกตัวก็จะต้องมาวิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตของเราเตอร์หมดเลย
ใช่ มารุมสกรรมที่เราเตอร์เราเนี่ย
ถ้าเราเตอร์รับมือสิ่งเหล่านี้เสิร์ฟความเร็วให้ทุกคนไม่ได้ก็ทำงานช้า
ใช่ครับ มันก็จะหน่วงบางทีสั่งปิดเปิดประตูผ่านมือถือเนี่ย
อ่ะ ครับ
สั่งไปปุ๊บรอหนึ่งนาทีกว่าจะเปิด อย่างนี้เป็นไงฮะ
โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ออกจากบ้านนะ
เจ๊งครับผม
<laughs> โอ้
เนี่ยก็เลยต้องมีเทคโนโลยีแบบนี้ครับ เข้ามาช่วยในการทำงาน
นี่
และภาพเวลาเราดูพวก YouTube หรือว่าภาพวิดีโอต่างๆเนี่ยจาก
ครับ ฮะ
โฟร์ เค เนี่ย สี่ เค มันก็จะไม่ไม่ไหวละ
โอ้
ตอนนี้พัฒนาเป็น แปด เค ครับ ตัวนี้รองรับเลย
โหนี่รองรับการ stream ระดับ แปด เคแล้ว
ใช่ครับผม
นี่พูดถึงเรื่องการรับอุปกรณ์เยอะๆคือสมัยก่อนเนี่ยเราเตอร์หนึ่งตัวเขาจะเขียนสเปคเอาไว้
ครับ ครับ
ว่าตัวนี้สามารถ stream ได้พร้อมๆกัน สี่ stream
ใช่ครับผม
อ่ามันก็เหมือนกับแบบว่าแจกจ่าย bandwidth ออกไปได้ สี่ stream พร้อมกัน
ใช่ครับ
ยิงออกไป ตัวนี้ได้กี่
ครับ
stream ครับ
สิบหก เลยครับผม
สิบหก stream สี่เท่าครับ
ครับสี่เท่าครับ
โอ้ คราวนี้นะ คนในบ้านคุณนะ คุณสมมติบ้านคุณสมาชิกเยอะมาก
ใช่ครับ
ทุกคนดู Netflix ระดับ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ พร้อมกัน สิบหก คนดูได้เลย
ใช่ครับผม
นี่ขอให้เน็ตคุณแรงพอแล้วกัน
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่ติดไฟเบอร์รุ่นใหม่ๆ
ครับ
มีความเร็ว หนึ่งพัน เมกขึ้นไป หนึ่งกิกขึ้นไป
ครับ จริงๆห้าร้อยเมกก็ใช้ตัวนี้ได้แล้วใช่ครับ
ก็ควรจะใช้ตัวนี้ครับ คือเราเตอร์มันต้องมีประสิทธิภาพที่ดีพอที่จะรองรับเน็ตความเร็วสูงๆระดับนี้ด้วยแล้วเขามีสเปคอะไรอีกครับที่น่าสนใจครับพี่
ใช่ครับผม ตัวนี้ก็ ซี พี ยู เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับเป็น Dual Core
ครับ นี่
แรมก็ ห้าร้อยสิบสอง นะครับผม
จัดการกับระบบ network รับความสั่งเข้ามา คนนี้จะไปโน่นคนนั้นจะไปนี่
ใช่ครับ
เอ็ม ยู ไมโม มันก็คุยได้พร้อมๆกันหลายเสาอีก
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่เลยนะครับนี่
ครับอัดเทคโนโลยีมาเต็มเปี่ยมครับในตัวนี้นะครับ
แล้วดูหน้าตาเขาดุดันมากเลยนะครับ I am your father ออกลงไปแล้วสำหรับเจ้าตัว Star Wars นะฮะตัวนี้แหมพอจะเข้าเรื่องราคาพี่ต้าผมก็หวั่นใจมากเลย
ครับ ครับ
สเปคดีขนาดนี้ Wi-Fi หก
ครับ
ล้ำขนาดนี้
ครับ
ห้ากิกได้ สองพัน กว่าเมกตัวนี้หมื่นกว่าบาทไหมพี่
ครับ คือถ้าปกติครับพี่หลาม
ครับ
เขาจะเข้าใจว่าเอ้ย Netgear ต้องแพงหมื่นกว่าบาทขึ้น ปกติก็คือ
ใช่
หมื่นสองพันเก้าร้อย
อ๋อ นี่ราคาของเขาปกติ เอ๊ะแต่ก็ไม่แพงนะ
ครับ
หมื่นสอง
ใช่ครับหมื่นต้นๆ แต่ตอนนี้เรามาจัดโปรพิเศษอีกแล้วครับผม
มีโปรโมชั่นครับคุณผู้ชม
ใช่ครับผม มารายการพี่หลามนี่มีโปรโมชั่นทุกครั้งครับ
นะไม่งั้นผมไม่ให้มา
ครับผมอ่ะเหลือเพียง
เหลือเท่าไหร่ครับ
แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
แปดพันเก้าร้อย บาทครับคุณผู้ชมไม่ถึงหมื่น โอ้โห สเปคขนาดนี้
ครับ
ใครที่จะเลือกซื้อเนี่ย คือผมจะบอกเลยนะเราเตอร์เนี่ย ที่เขาแถมมากับผู้ให้บริการมันก็ทำงานได้ดีเลยนะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณอยากจะได้ประสิทธิภาพที่มันดีกว่านั้นอีกคุณก็ต้องเลือกซื้อเราเตอร์มาใส่เอง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถ้าคุณไปเพิ่มงบแบบเท่าไหร่ สมมติจากพันกว่าบาท คุณเพิ่มเป็น สามสี่ พันบาท
ครับ
คุณก็ได้ความสามารถ step หนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเอาแบบอนาคตเลยแล้วใช้ได้แบบตัวหนึ่งใช้ไป สองสาม ปี
ใช่ครับ
เทคโนโลยีไม่เปลี่ยน คุณก็ได้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าอยู่เสมอ
ใช่ครับ
คุณจัดตัวนี้ไปราคา แปดพัน กว่าบาท ถือว่าเป็นงบประมาณที่ไม่เกินเลยเลย
ใช่ครับผม
คุ้มมากๆแล้วดูแลหลังการขายโดย
ครับ
King ไอ ที
ประกันเก้าปีครับ
ประกัน เก้า ปีของ Netgear นะฮะรับรองคุณใช้ไม่ถึง
ใช่ครับ
เก้า ปีหรอก ถึงตอนนั้น
ใช่
Wi-Fi เจ็ด Wi-Fi แปด มาระบบ ทะลุปูโป่งสายฟ้าแลบปุ้งฟ้าอะไรมันมากันหมดแล้ว ถึงตอนนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนแล้วแต่ว่าดูแลกันยาวๆแบบนี้เพื่อให้คุณใช้ได้ตลอดรอดฝั่ง
ใช่ครับ สบายใจ
นี่
อืม
มีปัญหาอะไรโทรเข้า call center
ครับ
แล้วก็บุกถึงบ้านคุณเลยโดยทีมพิต้านี่แหละครับ
ครับผม
นะฮะบุกไปถึงบ้านเลยมีปัญหาอะไรเข้าไปดูแลให้ สุดยอดมากๆ นี่คือ Netgear อาร์ เอ เอ็กซ์ สี่สิบ
ครับผม
หรือชื่อเล่นของเขาคือ เอ เอ็กซ์ โฟร์
ครับผม
สนับสนุนโดยอุปกรณ์ network จาก King ไอ ที เรื่องรับประกันตัวจริงต้อง Void King เท่านั้น